ควบคุมการเต้นของหัวใจได้แน่นอนนะครับดูมันจะสมที่เองแล้วก็ให้ใจสังเกตภาวะตื่นเต้นนั้นนะมันจะคลายเองนะครับแปลว่าปรับขึ้นหัวใจให้มันตามความเป็นจริงของร่างกายของนี้ต้องการ ทีนึงครับต่อไปนี้ไฟฟ้าในร่างกายจะวิ่งนะนะอบอทิ้งให้เจ็มร้อยนี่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 เนี่ยตามด้วยช่องท้องเลยโคตรครับโอ้โหท้องดีจังกดจะรู้เลยนะ ทองคนไหนที่ไม่ดีไม่ปกติไม่ปกติแต่ว่าั้งแต่เกินมาไม่มีปัญหาเรื่องทองเลยใช่ไหมครับอ้าหัวเบาต่ออืมที่หนึ่งไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ไปถึงบ้านอยู่จะมีคนทักท้วงว่าเอ้ยหน้าตาไปทําด้วยอะไรคือฝ้าที่มันจะหายนี่ออกไหมครับฝ้าที่มีอยู่ปราบายเนี่ยมันจะเซลล์มันจะดีขึ้น ให้ฉันเกนลี่ยนนะครับพลังนั้นจะเป็นอย่างนั้นออไม่ต้องไปใช้อยู่ใชา้ยาไดครับเรื่องไฟไม่มีอะไรไปลบล้างเขาได้นะครับออก็เป็นเรื่องของเลือดก็ครับเ,ออเรื่องของเซลล์ที่มันตายตายผิวหนังเลรอผิวหนังก็ไหวก็ครับออครับออนี่เป็นการรักษาภายใน ันมาแต่ภายในมันจะเป็นพลังงานออกจากภายในขั้วหัวใจมันจะโผล่ไงหายใจคือมันจะต่างกับรักษาภายนอกวิทยาศาสตร์ภายนอกหมดนะครับจากภายนอกเข้าไปภายในนั่นคือวิทยาศาสตร์อันนี้มันวิจิตรศาสตร์มันจากภายในมาภายนอกเพราะนั้นจะมีการที่มันมันจะมันจะโฟอะนะจะรู้สึกแบบปูๆเลยแหละนั่นคือความแตกต่างกันมันคนละขั้วคนละข้างเลย วิทยาศาสตร์ก็จริงแต่สามคนเราขั้วคนละข้างมันศึกษาคนเรแนวทางอันเนี้ยมันชอบเนี่ยข้อพับข้อพับปวดมากแล้วก็มือสองข้างเนี่ยชอบช้าเบาไหมจะผมช่วยให้มันใช่เบาเบาหมดไหมยังไม่หมดอ่ะไม่หมดแล้วตรงไหนนี่ตรงโอเคเอาละช่วงนี้เบาโอเคเอาละทีนี้ต่ำกระสอนมานะดูสังเกต ผมเหมือนกระจับสบัดผ้าใช่แต่มันจะหายนี่คือความมหัศจรรย์มัเอาเดี๋ยวนี้ปวดกวเไม่มดเลือโทษครับถามว่ามีอไหมสบัาเองครับเบาโล่งว่าให้หมดให้ปวดจนทีแล่อันนี้ยเ็อกพับตรงอย่บน ถ้าผ <c ười> ph ู mà, yeah. ้อื่ผมคิดว่าบอแล้วกังจะไปแล้วอ่าไมาฮะผมจะฟังครั้งเดียวมันจะบันทึกหมดตั้งหลายคนโยเวนจะถามย้อนให้ดงแก่นะโปดสังเกตใต้เขานะอ้าวล่ะใต้เขานั่งสบาย๋ยวช่วยผมนะเจ่าก็บอกไปนะครับพูดออกมาอย่าพยักหน้าเพราะว่าผมไม่ได้หันไปดูไหวนะครับไวค่ะอ่าคือนี้ อยูในใต้เขาจะหายครับได้ então, นะครับค่ะครับไวค่ะไหวนะไหวนะค่ะเคยเป็นจะคือจะไม่เปลี่ยนอีกคนที่เป็นเห็นจะเป็นตะคิวเสมอเบาไหมครับขยับเอ๋อเบาเลยโอเคนะชัดเจนมันจะไวไวมากนี่เนี่ยคือจิตศาสตร์เป็นบรรทุนยุคศตวรรษที่เปียนเป็นตึกพลังงานนะครับจำน่อยครับผมจำหน่อย เพราะฉะนั้นสายเก่าๆมันจะใช้ไม่ได้เรื่องสุขภาพสายเก่ามันแพงแล้วก็ไม่มีการันตีใช่นะครับอ่าด,ด้านนี้การันตีด้วยนั่นปมดไหมเบาไหมเปล่งไหมโอไหมโอค่ะคเปล่งหรือเปล่าครับไม่นะรู้สึกโลง่ง ตื่นเต้นยังโอ้ยดีขึ้นเยอะเลยค่ะใจความพอใจแล้วกันมันจะกลับกลัวค่ะตื่นเต้นเพราะมีความสงสัยออใช่ที่แรกตื่นเต้นมากออนั่นเป็นเพราะว่าสงสัยเหมือนกับเป็นใจจดจ่ออือใช่ก็แต่นั้นถึงคิวเราสิโอซิออนเนี่ยใช่ใช่แต่เราเข้ามาเช็คอืไม่มีอะไรมันเป็นออสโมซิสเป็นเชื่อมโยงเลยเนาะดีไหมดีอะตอนนี้รู้สึกก็สบายต่อว่าใครผ่านจอเลยสิ คะแต่ต่อว่าใครผ่านจออะอรไม่ต่อว่าหายใช่ไหมเด้อไม่ต่อว่าคนดูอ่านะ้ต่อต่อว่าคนดูแทนหนังได้ไหมต่อว่ายังไงอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะเอ้อคนเขานั่งดูได้ไงนะอืทั้งวันนั้นเองนะถ่ายทอดสดเลยที่ว๋อคนทางบ้านก็ดูอยู่อ๋อทนนั่งดูได้ไงอือใครเป็นแลรีบมารักษาเลยค่ะเด้อทั้งวันเฉยๆค่ะแต่ไม่เท่ยอยู่ที่นี่ ห้องชั่วโมงมีทั้งหมดอยู่ประมาได้สิบห้องเองนะจะไหวแล้วเลยมาเป็นพันยังไงทยอยทยอยมาโอเคยี่สองจุดเจ็ดเป็นสื่อสารตรงนี้เนาะแต่เราจะมาก็ผ่านยี่สองจุดเจ็ดไลน์นะจะง่ายนันกระามแถวเองนะ้แต่มีคนดูแลตัวเลขตัวนี้อยู่นะครับเสร็จไหมพอไหมพอใจไหมพอใจพอขาวนาะโอเคมาตั้งครอบครัวเลย